ตั้งกล้องค่ะ พยายามค่ะ อ่าเสื้อขาวค่ะเสื้อขาว ตั้งกล้องไว้เลยนะคะ พี่ทัศน์นะ รอใช่ไหม
ไม่ต้องกลับเหรอคะ เดินทางปลอดภัยนะ
ไม่หมาหน้าไม่หมานะ น้ำแดง ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ค่อยสลับกันเองแล้วกันนะคะ คนไหนยืนไม่ไหวก็บอกนะคะ
ของฉันฉันไม่มั่นใจว่า ถ่ายแล้วเซลฟี่เอา เอาจริงนะอยากจะกดกัน
น่ารักอีกแล้ว Thank you
กระดุมสักเม็ดแม่ลูกเบา ลูกเบาแม่ปิด
ฮะ
เรียบร้อยจะได้หล่อๆมันเรียบร้อยกันไป
อ๋อจะเซ็กซี่หน่อยอ๋อให้ลูกเซ็กซี่เหรอ
คนหมดเองเปิดเปิดเลย
เอาเอาเอาแบบเออเป็นดาราเลย เอาจะนอนไปแล้วเหรอ
สุนทรมารถใคร รถใครไม่ต่อยเหรอ
แม่อย่าเพิ่งขยับไปใกล้ลูกนะคะแม่ถ้ายังไม่ถึงคิว เดี๋ยวลูกจะถอยมาแล้วลูก
แม่ที่มาจากรถไม่ตุ่มมาต่อนี่เลยครับ รถไม่ตุ่มมานี่เลยครับรถไม่ตุ่มมาเลย แม่แม่ที่มาจากรถไม่ตุ่มอะครับมาถ่ายก่อนเลยครับเพราะว่ารถเขาจะกลับแล้ว
ข้างหลังอย่าติดกล้องติดรูปหมดเลยค่ะข้างหลังค่ะข้างหลังขอพา
ใครที่มาแล้วถ่ายเลย
แม่อย่าพยายามยืนอย่าติดนะคะแม่
สุนทรสุนทรขยับออก แม่แม่แม่ขยับออกหน่อยค่ะมันติด
แถวค่ะ สลับกันนะคะแม่จ๋า นักเองนะ แม่ตุ่มสงสารคนนี้อ่ะ เดี๋ยวนะคะ สงสารน้อง เขาก็จะกลับก่อน
ลำบากนะ
ถ่ายบ้านของ
อ่าโอเค
เดี๋ยว
แม่ข้างหลังขอพื้นที่ว่างหน่อยนะคะ
ไม่เต้เต้กลับเหรอ
ไม่ไม่นอนคาซ่า
มากับใคร มาใครต้อย
แม่นันทาถ่ายหรือยัง
ไอ้ต้อยน้ำพิมพ์ไอ้ต้อยน้ำพิมพ์
อ่ะแม่
ขออนุญาตแม่พี่โรจน์จะกลับแล้วขอถ่ายรูปมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายเดียวก่อนแม่ไม่ได้ถ่ายเดียว
ภาพเดียวภาพเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถ่ายเดียวเขาไม่ยังนะ
อยากมันมันจะถ่ายภาพหมู่
เดี๋ยวกันขยับกันขยับกัน
แม่แม่พี่โลเข้าเลยครับ
เอาไปเทศถ่ายเดียวให้หมดแล้วเดี๋ยวถ่าย ให้คุณคุณนอนว่างใช่ไหมจะถ่ายให้ใช่ไหม
ไม่ได้กล่องไม่ได้อยู่ไหนเนี่ย
อะไรคะนี่อะไรแต่ ไม่ได้จ๋า ไหนมันต่อยป่ะ
เข้าเลยครับ แม่พี่แม่พี่โลเข้าเลยครับ
นี่ไงแม่พี่โลกพี่โลกครบแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยว โอเคค่ะ นะกล้องตรงสุดท้าย อ๋อสวยแล้วค่ะสวยแล้ว
หนึ่งสองสาม
ยิ้มเลยค่ะ
หนึ่งสอง
เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะโชคดีค่ะ แต่เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ มาแล้วครับมาเลยแม่ เดี๋ยวฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
แม่แม่จะ ไม่ไม่ถ่าย คืนนี้ไม่คืนนี้ดึกเดินมา ทันไปแล้วพูดเล่นกัน
เข้าแถวเข้าแถว
เออ แล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายหมูเอง
กล้องนี่เลยอ่ะ มองกล้องนี่เลย
ลูกลูกกล้องนี่ก่อนนั่นแหละนั่นแหละ
เพ่งเพ่งเพ่ง
ใช่ใช่ ไปเลยยายไปเลย
ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ หันมาหันมา
ไม่เป็นไร ใส่คู่เดียวแป๊บเดียวไม่เสียเปรียบ
วางโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ลงแป๊บก่อนแล้วถ่าย
มันเลยปล่อยไป
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะกัดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้ขยับไประวังพึ่ง
มันเกาะหรือเปล่ามันเกาะเฉยๆ
ไม่ได้ระวังมันเกาะล่วงลงผมนะ
มันกัดหรือเปล่า
กัดสิ
กัดเหรอ
ตกใจแล้วมันก็
ไม่
ปล่อยเลยมาเลย
ถ้ามันเกาะถ้ามันเกาะไม่ได้อย่าไปตบมันถ้าตบแล้วมันกัด
ให้มันเกาะกัด
มันห้อยมันห้อยมาแล้วเดี๋ยวมันร่วงมาแล้วพวงเลย
ห่างดีที่สุด
จะร่วงแล้ว
เดี๋ยวขอขยับแล้วกัน
ห่างดีที่สุด
ให้ถ่ายให้อ่ะ
ขยับไปทางนู้นเลยค่ะไม่ไม่ไปทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาก็กลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวเขาไม่ได้ถ่ายไง
เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวอ๋อ
อ้อมมาทางนี้ก็ได้ลูก
ผมไม่เต็มอ่ะ
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
ไม่ไม่ได้อย่าไปนั่นมันนะ
แล้วสลัดก็ไม่ได้เหรอ
สลัดได้แต่ว่าอย่าไปโดนตัวมันนะตัวมันต่อยเลยนะ ผึ้งใหญ่ด้วยเนี่ย
ไม่ทัน กี่คนลูก โอเครวมใช่ไหมคะ ขอกลุ่มนี้หน่อยนะคะแม่ อาเชิญลูกเข้าไปเลยลูก ถ่ายเด้อหลังไม่มา
กล้อง
มองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามยิ้ม เปลี่ยนท่าหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม โอเค สี่ลูก อ่า
เอาไปค่ะค่ะใครยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
ใครยังไม่ได้ถ่ายก็ไปเลยครับ
เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาตอมแล้ว ทำรังอยู่ตรงนั้นเลย ใช่ ไม่แล้วมันตื่นคนด้วย มันจะใครนะมาจากไหนวะ
แสดงว่าแม่ดาหวานมันตามแม่ดานะ
ใช่สิ โอ้ย มันมันทำไมมันมันไม่เป็นไอแมงอะไรที่มัน แมงเม่าอ่ะทำไมมันเป็นแมงอันนี้ ทำไมมันเป็นแพ้ผึ้งอ่ะ
ไม่พึ่งมันอาจจะอยู่แต่นี่ไงมันมี
อยู่แถวนี้แหละ
มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
เออ เออมันมีรังของมันอยู่แถวๆนี้
มันมีรังอยู่แล้วใช่ไหม
นี่มีเนี่ยมีต้นไม้นี่เลยเนี่ย
เสี่ยงชีวิต อ้าวไปไหน ด้านไหน
อ่าไปไหนหมดอ่ะ อ่ะใครยังไม่ได้ถ่ายแล้ว
แม่คะใครยังไม่ถ่ายเข้า ใครยังไม่ถ่ายมาเข้า
อืมอืม
ด้วยด้วยด้วย